สวัสดีครับ มื้อนี้จี่หนังว่าซั่น
อ๋อ คันจี่หนังต้องเอาตั้งแต่เริ่มก่อไฟ
ดังไฟเลยเฮามื้อนี้ จวดๆ จาดๆ หม่องเก่าครับ หม่องเดิม มุมเดิม นี่โซล่าติดไว้เมื่อวาน
สถานการณ์แบบนี้ก็ต้องยูทูบ
นี่
มุมมืดอยู่แต่ว่าเริ่มแจ้งแล้ว
มุมมืดอยู่แต่ว่าเริ่มแจ้งว่าซั่น แก้ว หาเสื้อคือเก่าครับ จวดจาด เดี๋ยวมาจี่หนังกันเฮา
กล้วยทั้งสีดำ
มาแล้วครับ
กล้วยหรืองัววะ
ไอ้หนังหยังเกาะ
หนังควาย
หนังควายว่าซั่น
ขออนุญาตพูดให้พ่อครับ หนังควาย
หนังควาย
ควายบ่ ควายหรือควาย
ควาย แล้วแต่สิคิดว่าซั่น
ควายน้อยบ่นี่
นี่เติบอยู่
หนังควายเป็นบ่าว
จวดจ้าดเลย มาแต่ไสก่อนนี่
หนังควายเป็นบ่าวจากอุบลครับ
โอ้ หนังควายอุบลครับ
อุบลหนองอีหนังครับ
ต้องพูดแบบว่า สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคนเหมือนบ่
นี่คือคาแรคเตอร์เขา
ครับ การคำแรกนะก็เจ้าขั้นแล้วนะ
เอ้ย ว่านี่
เมียนี่
เขียวได้บ่เนาะ เขียว
เอาจะจังไหนเนี่ย สิไปติดตามจังไหนหม่องคน
เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ย กดติดตามแล้วกดละครั้งตัวละครั้ง
เดี๋ยวมาเบิ่งการเผาครับผม
จี่งี้เลยบ่ บ่มีเหล็ก บ่มีเหล็กปิ้งเลยบ่
เฮ้ย แกจี่เนาะ
นี่เสร็จแล้วเนาะ เขาว่าสั่นขนมันไม่สมัย เบา
เบาเบาเบา หัวหน้า
ใหม่ออก อ๋อ ขนหนัง ผิวหนังมันก็
โอ้ย บ่ได้ซื้อขากล้องเด้อ
โอ้ พัดปลาไหลตัวนี้โน่น
โอ้ ป่าบ้าเหรอ ครับผม
เฮ้ย พี่น้องบัดนี้ คนตุ้มๆ ผู้ใดเผาหนังว่าซั่น
เพิ่นกินยี่เว้า อยู่ซื่อ
ผู้ใดจี่หนัง
ของไฟที่อยู่วะ ปวดทุกอย่างไหมวะ
เขาไปเลยเนาะ เอาว่าข้างๆ สิมีแต่ว่ากี่เด็กน่ะอย่าไปเกิด
ไปแล้ว เอาไปแม่เบิ่งหมอไง ต่อไปเผามา
เอาลงข้างใต้เลย
ถุงถือว่าถุงวะ
ก็เอาลงข้างใต้เนี่ย คนเบิด
หลายจังวะ วงเปียงยิงข้างเนี่ยจังวะโอ้ แต่บ่ทุกมันเลย
นี่ยังไง
กูจะซื้อว่าเคยวะ นี่นี่วะ
พอแล้วได้อยู่นั่น พอใส่ ตกใจกัน
ของเท่ โอ้กรอบเลยตัวนี้
เห็นอยู่ เค็มเอาไง
พอดีพอดี ปลาน้อยครับ ว่าสิปิ้งว่าซั่น
สุกอยู่เหรอ ปลาหน่อย
แนวแกล้ม
หมกแบบปิ้ง ปิ้งย่าง อันนี้มันปลาสมนะครับ ปลาเป็น
เอา
หมกแบบปิ้งเคยกินบ่เจ้า พี่น้องบ้านเจ้า เจ้าบ่เคยดอก บ้านข้อยเคย
ปิ้งปลากับแกล้มครับ แนวใดนั่น
ห่อตัว
เอาแบบปิ้งจั่งซี้มันสิบ่ไหม้นะครับ
อบควันนะ อบควันมัน
นั่น อย่าว่าเลยนั่น หอมใบตอง เอ้า คือออกมาแนวนั้น มันใหญ่เกินบ่
หลายตัว
เอ้ย เอ้ย
ตัวหยัง มีวิธี ยัดเข้าไป ไฟอ่อนก็พอแล้ว เขาไฟอ่อน มึงไฟก่อน
จัดไป
ไฟอ่อนครับ
เอาครับ ถ้าเบิ่งตอนต่อไป มาทุบหนังต่อครับ ยีไว้หลาย หลายตอน หลายอันอยู่ สวยงาม เดี๋ยวฟังเสียงนะครับ โอ้ เขียวเป็นตาฮักแท้บัดนี้ โอ้ เนี่ย
มึงสีหนาวะ สีหนาวะ
ผ่านไปแล้วครับ 3 นาที นี่ จวดจัด
ใส่เกลือนี่สูตรเข้มมันเนาะ
รอเบิ่งต่อไปครับ
ใส่เกลือสูตรเข้ม ไปแล้ว มื้ออื่นมันยังไง มื้อวานนี่ก็ไปตี 3 มื้อวาน
หมด
เบิดแล้ว
แจ้งแล้ว หมดแล้ว
ไฟเบิดแล้ว
เอาหอนหญ้ามานี่อย่างนี้ โอ้
หญ้าให้เห็นกัน
บ่
นี่
อันนี้แห้ง
อันนี้แห้งมันมีอะไรอยู่
อบใบตอง
แทน ของแท้ครับ หอมห่วยๆ ถ้าเขาไม่ใส่ใบคายนะ ยัดข้างในเนี่ย หอมเลยเนี่ย ปีนออกมาเนี่ย
ลุงขวัญเป็นไฟหลากเลยดิลุงขวัญ <laughs> เออ หายดูลุงขวัญไฟหลาก
ใบตองใส่ไฟ เอาใบตองใส่ไฟ ให้มันไหม้ ให้มันหอม ให้มันหอม ใบตองเนี่ย ใส่ไฟ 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 เออ นั่นละ
บ่แม่นปลาส้มเด้อนี่
เอาครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับผม